皆さんおはようございますこんにちはこんばんは Hello everyone every time สวัสดีกันทุกช่วงเวลาเช่นเคยนะครับกลับมาพบกับผมโรแบร์ชิวเตอร์กันอีกเช่นเคย โอเคฮะ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะกับช่องของผม พอดีว่าช่วงนี้มันเหนื่อยๆมันก็เลย อ่าเขาเรียกอะไรนะ อาการหมดไฟเนาะเอออาการหมดไฟนิดนึง ก็เลยไม่ค่อย ก็ไม่เชิงว่าไม่ได้ทำคลิปหรอกคือคลิปที่ทำไว้มันมีเยอะแต่แบบ คือเข้าใจหรอไหมแบบ ไม่อยากมานั่งตัดต่อคลิปกลัวเวลามานั่งเล่นเกมดีกว่าไหม เออ อารมณ์ประมาณเนี้ย <laughs> มันก็เลยแบบช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะฮะอืมแต่ว่าที่ถ่ายถามว่าถ่ายไว้เยอะไหมถ่ายไว้โคตรเยอะเลย <laughs> นะเออโอเค มาเข้าเรื่องกันวันนี้เนาะก็ตามหัวข้อคลิปเลยก็คือจะมาถามตอบนะฮะถามตอบปัญหาเกี่ยวกับตัว Blynk IoT นะฮะนี่จะมีเด็กๆทางบ้านพวกนักศึกษาที่เขาทำโปรเจกต์เนี่ยเขาถามมาทั้งในเพจนะหลังไมค์หลังเพจ แล้วก็จะมีทั้งที่อยู่ใต้คอมเมนต์ในช่องในคลิป YouTube อะไรเงี้ยก็จะมี เดี๋ยวไปอ่าเอาแบบหลักๆเลยที่จะยกมาพูดคุยกันจะมีทั้งหมด สาม เรื่องนะฮะเรื่องแรกก็คือรีเลย์นะปัญหาเรื่องรีเลย์ทำไมใช้รีเลย์ห้าโวลต์เหมือนกันทำไมถึงใช้กับพวกเฮียนี้ไม่ได้อ่า อ่าคำถามที่สองจะเป็นการต่อรีเลย์ หลายๆตัว นะสามารถต่อรีเลย์หลายตัวได้ไหมอันนี้ก็เพิ่งเข้ามาสดๆเลยวัน ว่าน่าเป็นเมื่อวานหรือวันก่อนนี่แหละผมจำไม่ได้นะแต่ก็ตอบคำถามไปที่อ่า ที่ใต้คอมเมนต์ของน้องเขาแล้วนะฮะเออถ้าน้องเขาเห็นก็คงจะเห็นนั่นแหละ <laughs> ก็ไม่รู้จะยังไงเนาะเออโอเคตัวที่สามก็คือการเพิ่มลบ การเชื่อมต่อใหม่ของ Blynk IoT เราสามารถทำได้ไหมอ่ะเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันทั้งหมดสามตัวนี้นะฮะ โอเคมา เริ่มกันที่เรื่องแรกเลย เรื่องของรีเลย์เนาะ อ่าตัวนี้เป็นรีเลย์ที่มีปัญหากันมากๆที่สุดตัวหนึ่งเลย ทุกคนที่ใช้รีเลย์ตัวนี้นะย้ำว่าทุกคนที่ใช้รีเลย์ตัวนี้จะมีปัญหากับการ ใช้ ตัว อี เอส พี สามสิบสอง อี เอส พี แปดสองหกหก นะฮะเนื่องจากว่าเมื่อเราต่อเข้าไปแล้วเนี่ยจริงอยู่ที่ไฟสถานะมันติดนะไฟเลี้ยงบอร์ดมันติดแต่ว่าเราไม่สามารถสั่งการรีเลย์ได้เราสั่งคำสั่งไป ไฟสถานะเปลี่ยนก็จริงมันจะเหมือนกับว่าจะมีการ trig ก็จริง แต่ว่าตัวรีเลย์มันจะไม่ทำงานใช่ไหม ปัญหานี้นะฮะเกิดจาก เราจ่ายไฟห้าโวลต์จริงมันเลี้ยงบอร์ดได้จริงแต่ว่าไฟที่มาจากช่อง V in ของ อี เอส พี แปดสองหก อี เอส พี สามสิบสอง มันไม่ใช่ห้าโวลต์ที่เสถียร นะฮะมันจะแบ่ง อ่า มันอาจจะมีกระแสตกนิดนึงเนื่องจากว่ามันเป็นไฟที่ต้องมาเลี้ยงบอร์ดนี้ด้วยมันไม่ใช่ห้าโวลต์แท้ต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่ห้าโวลต์แท้นะฮะ อ่า เพราะฉะนั้นมันเลี้ยงบอร์ดได้จริงแต่มันไม่สามารถสั่งการใช้งานพวกนี้ได้ไม่สามารถใช้งานรีเลย์ได้มันก็เลยไม่เกิดการ trig นั่นเองนะฮะ แต่ว่าถามว่าอ้าวก็เห็นรีเลย์ที่พี่ใช้นะตัวนี้เป็นรีเลย์ที่ผมใช้ประจำเนาะ รีเลย์ที่พี่ใช้ก็เป็นรีเลย์ห้าโวลต์เหมือนกันทำไมมันถึง สามารถใช้กับบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง อี เอส พี แปดสองหก ได้ ง่ายๆเลยฮะ ตัวนี้มันเป็น buck รุ่นนี้มันทำมาเป็น buck อยู่แล้ว มันสามารถใช้กับตัวที่มีแรงดันใกล้เคียงกับ ห้า โวลต์ได้ อาจจะต่ำกว่าหน่อยนึง สี่จุดเจ็ด สี่จุดห้า อะไรเงี้ย มันสามารถใช้งานได้นะจะเห็นได้ว่าจะมีชิปอยู่ตัวหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าชิปหรือไดโอดเลยนะ ผมไม่แน่ใจนะ ไอตัวเนี้ย มันจะ มีขนาดที่ใหญ่กว่าตัวรีเลย์รุ่น standard เห็นไหม ตัวรีเลย์ standard จะมีขนาดเล็กกว่า นะฮะ อ่า นี่แหละคือส่วนสองส่วนนี้ที่ทำให้มันสามารถใช้งานกับพวกที่แรงดันต่ำกว่า ห้า โวลต์ได้ อ่าแต่ว่าอาจจะต่ำกว่าหน่อยนึงอาจจะ สามจุดสาม โวลต์ได้ไหมนี่ผมไม่แน่ใจว่ามาไม่เคยลอง นะครับ เพราะฉะนั้นเขาถึงได้ทำรีเลย์ สามจุดสาม โวลต์ขึ้นมาเพื่อให้สามารถใช้ งานควบคู่กับตัว อี เอส พี ได้นะครับพวก อี เอส พี สามสิบสอง อี เอส พี แปดสองหก โอเค ถ้าเกิดว่าใครอยากจะหาซื้อรีเลย์ ทั้ง ห้า โวลต์ สาม โวลต์ สิบสอง โวลต์ เก้า โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ อะไรเงี้ย สามารถหาซื้อได้เลยครับที่นี่ฮะ ที่ผมขึ้นโลโก้ไว้ให้ตรงนี้เลย ที่ Graston นะฮะ ที่ร้าน Graston นะครับ ก็มีขายทั้งสองแพลตฟอร์มนะฮะ ทั้ง Lazada และก็ Shopee นะฮะ สามารถเลือกซื้อกันได้มากมายหลากหลายเลยนะครับ อืม ถามว่าสองร้านนี้เกี่ยวข้องยังไงกับสปอนเซอร์หลักของผมหรือเปล่า บอกเลยว่าเป็นร้านในเครือ ที่จริงเขาไม่พูดหรอกแต่ว่าผมอยากจะบอกนิดนึงครับว่าเป็นร้านในเครือเนาะ เนื่องจากว่าทางของ Cybertype ที่เป็นร้านหลักอ่ะเขาเป็น sub ใหญ่เนาะเป็น sub ใหญ่เป็นไว้แบบกระจายกระจายสินค้ามาให้ร้านย่อยของพวกกาสตอนอะไรอย่างนี้นะฮะ ถ้าซื้อที่ของ Cybertype ราคาจะถูกกว่า เนาะจะเห็นได้ว่าราคาของ Cybertype จะถูกกว่าของกาสตอนเล็กน้อยนะฮะเนื่องจากว่าเขาเป็น sub ใหญ่อยู่แล้ว ไม่ใช่ร้านที่มากระจายให้กับทาง กาสตอนนั่นเองนะครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับว่าจะเลือกซื้อทางไหน ถ้าถ้าให้ผมแนะนำเนาะ ผมว่าถ้าจะเอาที่สะดวก ก็ซื้อที่แพลตฟอร์มของ Lazada กับ Shopee นะครับ ที่ร้าน Gaston ได้เลย นะฮะ จะง่ายกว่าพอสมควรนะครับโอเคมาดู ต่อไปกัน ตอนนี้ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า Gaston กับ Cybertype ถึงแม้จะมีสินค้ามาจากจุดเดียวกัน แต่ว่า ไม่ใช่บริษัทสาขาหลักนะครับ เขาเป็นแค่ sub กระจายสินค้าให้ทาง Gaston เฉยๆดังนั้น ถ้าเกิดว่าซื้อสินค้ากับทาง Gaston ไปแล้วมีปัญหา อย่าไปทักที่ร้าน Cybertype นะครับ <laughs> มันคนละร้านกันนะ แค่มี sub ที่เดียวกันเฉยๆนะฮะ เออ นี่ผมเตือนไว้เฉยๆนะ โอเคมาคุยกันเรื่องที่สอง การเชื่อมต่อรีเลย์พร้อมกันหลายๆตัว สองตัวขึ้นไปอะไรอย่างนี้ สามารถทำได้นะฮะนี้ที่ผมต่อไว้เพราะผมขี้เกียจต่อใหม่นั่นเองนะฮะ โอเค มาดูกันรีเลย์หลักที่ผมต่อไว้เนาะอันนี้จะเป็นรีเลย์ที่ผมใช้ประจำจะเป็นรีเลย์หลัก ต่อไว้กับขาไหนว่าเสือกใช้ขาเดียวกันอันนี้ต่อไว้ที่ขา ดี ยี่สิบสาม นะเส้นสีดำอยู่ที่ ดี ยี่สิบสาม แล้วก็เป็นรีเลย์รองอยู่ที่ขา ดี ยี่สิบสอง โอเค เดี๋ยวตัดไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์กันสักหน่อย เดี๋ยวจะเขียนโค้ด เดี๋ยวจะพาเขียนโค้ดเลย โอเค อันนี้ผมจะไม่พาติดตั้งบอร์ดใหม่ จะไม่พาติดตั้ง library ใหม่นะฮะ ผมจะข้ามขั้นตอนมาเลยมาที่การ เขียนโค้ดเลยนะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนที่แบบเป็นแบบใหม่ๆเลยเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรก ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้ก่อนได้นะฮะ หาในช่องผมได้เลย Blynk IoT นะฮะ โอเค มาดูกัน อันนี้ อันนี้ใช้เป็น Blynk Agent ของ อี เอส พี สามสิบสอง นะ เพราะว่า อี เอส พี แปดสองหก ของผมแม่งไม่รู้ใครหยิบไปไหนไม่รู้ไม่เห็นละเออ โอเค อันนี้จะเป็นหน้าเปล่าๆ เป็นโค้ด basic ที่เขาทำไว้ให้อยู่แล้ว ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติม โอเค เดี๋ยวเราจะมาล่าเริ่มถุย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นจากการสร้างเฟิร์มแวร์ก่อนแล้วกันนะ โอเค สร้างเฟิร์มแวร์ที่ Blynk Cloud นะครับ เข้ามาที่ตัว template ตรงนี้ก็ new template ไป ตั้งชื่อ ตั้งชื่อเนาะ เอาเป็นอะไรดีวะ เอาเป็นตั้งชื่อเป็น เอ่อ ตั้งชื่อเป็น dual dual relay อี เอส พี อ่ะ relay หามันเขียนผิด relay อี เอส พี สามสิบสอง อ่ะ ตั้งค่าฮาร์ดแวร์ ถูกต้อง สามสิบสอง โอเค ไป เริ่มต้นที่ data stream data stream นะฮะ เราจะใช้ขา virtual pin เสมอนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ทำการตั้งชื่อนะ โอเค อันแรกจะเป็น pin ของ วี ศูนย์ อ่ะ ปึ๊บ ต่อมาสร้าง data stream ที่สองครับ กดมาที่ตรงนี้ ตรงบวก new data stream เหมือนเดิมฮะ สร้างเป็น virtual pin อ่ะ อันนี้ก็ตามใจคุณผู้ชมนะ จะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้ นี่ผมไม่ตั้งนะ โอเค pin อยู่ที่ขา วี หนึ่ง ต่อมามาที่ web dashboard web dashboard เราจะใช้เป็นสวิตช์ทั้งหมดนะฮะ นี่จะเป็นแค่ตัวจำลองเฉยๆเนาะ อ่า ดึงลงมาสองอันไอ้สัตว์ลงมาสิ อ่า แบบนี้แล้วก็ใส่ไว้ที่ฟันเฟือง ใส่เลยฮะ อันไหนก็ได้ อันนี้ไม่จำกัดอยู่แล้วว่าเป็นอะไร ปึ๊บ เสร็จแล้วกดไปที่ปุ่ม save ด้านบน ปึ๊บ อ่า กลับไปที่หน้า info แล้วก็ทำการกด copy firmware ตัวนี้ไว้ และจากนั้นก็เข้ามาตรงนี้นะฮะ วางลงไปแบบนี้ ต่อมาเรามาจะเริ่ม อ่า ถุย เราจะเริ่มต้นการเขียนโค้ด เดี๋ยวผมขอ พักกล้องแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค เมื่อกี้มันจะครบ สิบสอง นาทีก็เลยต้องพักหน่อย <coughs> โอเค เริ่มจากการเขียนโค้ดเนาะ โค้ดเราจะใช้เหมือนเดิมนะครับ จะเป็น blink white เนาะ blink white โอเค blink white เย้สัตว์เขียนผิด blink วันนี้มือเป็นไรวะเนี่ย blink white ในวงเล็บ อันนี้จะเป็น วี ศูนย์ พอลงมาปีกาลงไป เพิ่ม int อ่ะเดี๋ยว int val เท่ากับ add อ่ะเท่ากับ param สิ เท่ากับ param dot add int ในวงเล็บ ใส่เครื่องหมายลงไป จากนั้นก็ digital write digital write ในวงเล็บ อันนี้ใช้เป็นอะไรนะ อันนี้ วี ศูนย์ เป็น ยี่สิบสอง ก็คือ relay รองนะ เราใช้อันนี้เป็น relay รองไปก่อน relay รองกำหนดให้ไม่เท่ากับ val อันนี้จะเป็นพื้นฐานนะฮะ อันนี้จะเป็นโค้ดพื้นฐานที่ทำไว้ให้ดูในตัวคลิป Blynk IoT รอบแรกเนาะ อันนี้คือเราจะเพิ่มนะนี่จะเป็นการเพิ่มการใช้งาน relay ตัวต่อไปนะเราจะใช้คำสั่งเดิมนะครับคุณผู้ชมจะใช้เป็น blink white เหมือนเดิม เดี๋ยว copy เลยก็ได้ เขียนพิมพ์ใหม่ เดี๋ยวแยกไว้ให้ จะเห็นชัดๆ วิธีการนะฮะก็คือการเปลี่ยนตัว blink white ตัวนี้ตอนแรกเราใช้เป็น วี ศูนย์ ใช่ไหมแต่ว่านี้เราจะสร้างเป็น วี หนึ่ง ก็คือขาที่เราขา virtual pin ที่เราสร้างไว้ในตัวอ่า Blynk Cloud นั่นแหละคุณผู้ชม ของผมจะเป็น วี ศูนย์ กับ วี หนึ่ง เนาะ int เพิ่มตัว val ตัวนี้เพิ่มตัวแปรนะจะเพิ่มตัวแปรใหม่เราแค่เปลี่ยนชื่อฮะเป็นอ่า val สองก็ได้ อันนี้ก็เปลี่ยนขามันจากขา ยี่สิบสอง เป็นขา ยี่สิบสาม เป็นรีเลย์หลักเนาะเออ val สองแค่นี้ฮะนี่คือการเพิ่มโค้ดแล้วก็มาในส่วนของ void setup อันนี้แค่เพิ่ม pin mode เนาะ pin mode ในวงเล็บยี่สิบสองกำหนดให้เป็น output ใส่เครื่องหมายลงไป ขี้เกียจพิมพ์ก็ copy แล้วก็วางเอา อ่า แค่นี้ฮะ ไม่มีอะไรมากเลยเสร็จละนี่คือการอันนี้คือการเขียนโค้ดนะแยกมาให้เลยเนี่ย มีแค่เพิ่มสองส่วน จบครับ ง่ายๆ เนาะเออตืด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 อ่าโอเคทำการทดสอบอัปโหลดโค้ดเลยอ่าหามือลืมเสียบปลั๊ก <laughs> ขอโทษนะ ลืมเสียบสายอึ๊บย่ายไฟช็อตหยอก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 โอเค มา ก็เลือกพอร์ตที่ใช้งาน เลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน <coughs> โอเค แล้วก็ทำการอัปโหลดโค้ดได้เลย เออโอเคนี่ผมไม่แน่ใจว่าผมบอกไปหรือยังเดี๋ยวขอย้ำอีกทีก็แล้วกันนะฮะว่าถ้าคุณผู้ชมคนไหนติดปัญหานะครับคือถ้าใช้ อี เอส พี สามสิบสอง น่าจะติดปัญหากัน ในอนาคตน่ะน่าจะติดปัญหาแน่ๆก็คือมันจะเกิด error timeout ขึ้นในช่วงที่มัน connecting ใช่ไหมเออเราแบบรอในช่วง connecting นานมากๆทำไมมันไม่ได้สักทีแล้วพอแบบมันไปจนสุดหลอดเนี้ยมันเกิด error timeout ขึ้นมาเงี้ยใช่ไหมเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหาในตรงเนี้ย อะไรเอ่ยอ้าวหามึงเอ้ยเขียนผิดลืมดู pin mode เมื่อกี้ก็ว่าเช็คไปแล้วนะโหตาถั่วเอ้ย เอาใหม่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  เขียนโค้ดมือก็เป็นแบบนี้คุณผู้ชมผมก็เลย ชอบที่แบบ เขียนโค้ดแล้วเก็บไว้แล้วค่อยเอามา copy ใช้งานเนี่ยมากกว่า ถ้ามานั่งเขียนสดเนี่ยยังไงมันก็พลาดอยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวรอมันประมวลผลแป๊บนึง อี เอส พี แปด อี เอส พี สามสองนะคราวนี้ขอพูดหน่อย อี เอส พี สามสอง มันจะมีช่วงประมวลผลที่ค่อนข้างที่จะช้าแต่ว่าจะอัปโหลดเร็ว เอ้ยรอประมวลผลสักครู่ฮะ โอเค มา อันนี้มันประมวลผลเสร็จแล้วจะเห็นได้ว่าจะมีช่วง connecting ปรากฏขึ้นมานะครับถ้าคุณผู้ชมคนไหนติดช่วง connecting ที่มันนานกว่า สามถึงห้า วินาทีหรือแบบปล่อยไปจนสุดหลอดแล้วมันเกิด error timeout ขึ้นมาเนาะ วิธีการแก้ปัญหานะฮะในช่วงที่มันเป็นอัปโหลด connecting อยู่ให้คุณผู้ชมกดปุ่ม boot ค้างไว้ครับปุ่ม boot อยู่บนบอร์ดกดค้างไว้จนกว่ามันจะอัปโหลดโค้ดให้ นะฮะนี่คือการแก้ปัญหา ง่ายๆนะครับ โอเคอัปโหลดเสร็จแล้ว โอเคมาในเมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วก็ กลับมาที่นี่มา เริ่มสร้างกันเลยดีกว่าหวังว่าเมียยังไม่ตื่นนะถ้ามันตื่นแล้วมันจะโทรมาไง โอเคกด สร้างไปเลยอ่ะ ทำไมถึงเต็ม limit แป๊บนึงนะ โอเคเมื่อกี้ bug นิดหน่อย <laughs> แก้แล้วแก้แล้วมา เชฟ ก็เหมือนเดิมฮะกดค้นหาอุปกรณ์เหมือนเดิมเลย โอเค bring dual relay อี เอส พี สามสอง โอเคเชื่อมต่อแล้วก็เดี๋ยวไปเชื่อมต่อ Wi-Fi แป๊บนึงนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาสักครู่สักครู่สักครู่พวกขั้นตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมเป็นมือใหม่เพิ่งเริ่มต้นการใช้งาน ย้อนกลับไป ดู คลิปวิดีโอก่อนหน้าที่ผมทำไว้นะครับคุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมจะเข้าใจนะฮะก่อนที่จะมาดูคลิปวิดีโอนี้ โอเค <coughs> รอต่อไป มุมกล้อง ไม่อยากให้เห็นโต๊ะอะโต๊ะมันรกอะ <laughs> เอาจริงนะโต๊ะรกมากเลยเดี๋ยวหันหันหันกล้องให้กันเออ โอ้ยเนิบนาบเนิบนาบนานลีลา โอเคไปเช็คเราเตอร์มาแล้วเมื่อกี้เราเตอร์ down แม่งเลย โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมเร่งเวลาให้ไม่นานไม่นานเดี๋ยวเร่งเวลาให้เลย โอเคเรียบร้อย เสร็จแล้วก็กดปุ่ม finish ไป เหมือนเดิมครับก็ทำการสร้าง เอ่อเห็นไหมวะ พอดีกล้องมันบังตาผมเลยมองไม่เห็นสร้างปุ่มขึ้นมาสองปุ่มได้เลยฮะ แบบนี้แล้วก็เข้าไป setting เลือกขา integer ที่ต้องการใช้แล้วก็ปรับให้มันเป็น อ่าสวิตช์เนาะ อ่าเห็นว่าตอนนี้จะเป็น วี ศูนย์ กับ วี หนึ่ง นะแต่ว่าที่มันจะเกิดอาการทริกได้จะมีแค่ตัว อ่ารีเลย์ตัวที่ผมใช้งานเป็นประจำอีกตัวหนึ่งมันจะขึ้นแค่ไฟสถานะให้อ่าเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าไหนเป็นอันไหนแป๊บนึงนะ อันนี้เป็น โอเค อันนี้ควบคุมตัวรีเลย์หลักอ่ารีเลย์หลักไม่มีปัญหาสามารถใช้งานได้ปกติ อี เอส พี สามสอง มันจะหน่วงๆหน่อยนะฮะโอเค ต่อมาก็คือรีเลย์ รองตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่านะมันจะมีไฟเล็กเล็กแบบเล็กมากอยู่ด้านใน เดี๋ยวให้กล้องมันโฟกัสให้ดู ไฟแบบไฟมันตกลงไปเยอะเลยอ่ะคุณผู้ชม แล้วทีนี้คือมันไม่เห็นใช่ไหมว่ามันจะมี อาจจะไม่เห็นว่ามันขึ้นไฟ แอล อี ดี ขึ้นแต่ว่าที่ผมจับเนี่ยมันจะมีทริคแบบอาการสั่นเล็กน้อยอยู่ด้านในเลย เออเดี๋ยววิธีที่ง่ายที่สุดง่ายๆเลยเนาะก็คือการเปลี่ยนให้มันมาควบคุมตัวนี้แทน เออแบบนี้จะเห็นง่ายกว่านี้สายในว่าสายสีขาว เปลี่ยนกับสายสีดำใช่ปะ เออแบบนี้จะเห็นชัดกว่า อ่ะ อ่ะ เห็นไหม มันสามารถใช้งานได้แค่ต้องใช้รีเลย์ถูกรุ่นนั่นเองนะครับจะเป็นประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมขอพักกล้องนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะเข้าช่วงสุดท้ายกันนะโอเค มาครับ มาดูกัน วิอันนี้เป็นช่วงสุดท้ายคือการ อ่าเชื่อมต่อใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะเอออันนี้จะเห็นว่าจะมีหลายคนมีปัญหากัน วิธีการเชื่อมต่อเออ ขอคิดก่อน จะทำยังไงให้เห็นภาพที่ชัดเจนวะ อ่ะรู้ละ ก็คือ ต้องการที่จะใช้บอร์ดตัวนี้ ซึ่งสมมติว่าเราไม่รู้ว่าบอร์ดตัวนี้มันเคยใช้งานมาก่อนไหมเนาะแล้วเราเราไปสร้าง template อ่ะเดี๋ยวสร้าง template กัน ปึ๊บอ่ะสร้าง template ใหม่ขึ้นมา อันนี้ใช้เป็น demo ก็ได้นะ เอ่อ data stream นี้ผมขอใครผมทวิผมขอใช้แค่ตัวเดียวนะ ใช้เป็น v v v สามนะ v สาม อ่าจะใช้เป็นแบบนี้ปึ๊บเซฟไป โค้ดขอโค้ดหน่อยครับ โอเค เราจะใช้แค่ วี สาม ตัวเดียว เนาะ สมมติว่าเราได้ตัวบอร์ดนี้มาจากเพื่อนหรือว่ารุ่นพี่อะไรเงี้ยเออ โอเคกำหนดให้เป็น วี สาม วาลหนึ่งวาลธรรมดา ใช้ขา ยี่สิบสอง โอเค เป็นขา ยี่สิบสอง เช็ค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  โอเค เช็คเช็คเช็คแล้วก็อัปโหลดโค้ดลงไป <coughs> มันจะมีปัญหาคือตรงที่แบบ เราอัปโหลดโค้ดลงไป เราใช้เฟิร์มแวร์ตัวใหม่ อัปโหลดโค้ดใหม่ลงไปแล้วเนี่ย มันไม่สามารถใช้งานได้ ปัญหานี้มันเกิดจากมันจะมีข้อมูลเก่าค้างอยู่ภายในตัว อยู่แล้วนั่นเอง มันก็เลยไม่สามารถใช้งานทับซ้อนกันได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวจะมาบอกวิธีแก้ <coughs> รออัปโหลดแป๊บนึง โอเค กด ปุ่มบูตไปให้มันขึ้น connecting นานๆเนาะ กดแชร์ไว้ฮะ <laughs> เมื่อกี้ปล่อยมือเร็วไปหน่อยนึง โอเค กดแชร์ไว้จนกว่ามันจะมีข้อไอ้ข้อความมันจะเปลี่ยนไปนั่นแหละ อืม โอเค เสร็จมา มาดูกัน อันนี้คือ ต้องการที่จะเพิ่ม template ตัวใหม่ แต่ว่า เมื่อทำการกดค้นหาไป จะหยุดติดอยู่ช่วงนี้เลย คือไม่สามารถหาอุปกรณ์ได้ นะครับ ปัญหานี้เกิดจาก ที่ตัว ตัวบอร์ดเนาะมีการเชื่อมต่อไว้แล้ว เคยถูกเชื่อมต่อไว้แล้วนั่นเอง นะครับ มันจะขึ้นหน้านี้ค้างตลอด ไม่สามารถไปไหนได้เลย ไม่สามารถเชื่อมต่อทับได้ นะครับ ถ้าเราอยากจะใช้ template ตัวใหม่ มีวิธีเดียวครับ ก็คือการลบ เนาะ ลบตัว template ตัวเก่าออก วิธีการลบนะฮะ กดแช่ไว้ เดี๋ยวผมพาเข้าใหม่ กดแชร์ไปเลยปึ๊บแชร์ไว้แบบนี้ แล้วก็กดไปที่จุดสามจุดด้านบนนะฮะ โอเคแล้วก็ เลื่อนลงมาไอ้ไม่ใช่แล้วก็กดที่ด้านบนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เลือกไปที่ตัว อ่า delete ไปเลยก็ได้เนาะกด delete ปุ่มด้านล่างสุด ปึ๊บแล้วก็กด yes อ่ะมันจะทำการลบแต่ว่าเราลบไปแล้วมาลองดูกันนะครับว่าถ้าเกิดลบแค่ตัวเมื่อกี้ไปมันจะสามารถใช้งานได้ไหมเดี๋ยวมาลองดู ใช้ได้เรียบร้อยฮะ แล้วถามว่าตัว template เก่ายังอยู่ไหมข้อมูล template เก่ายังอยู่ไหม ยังอยู่นะฮะข้อมูล template เก่าก็ยังอยู่แล้วก็ สามารถนำกลับมาใช้ได้ เออเห็นว่า โอเคไปเช็คมาแล้วไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้นะฮะคือถ้าได้ลบแล้วก็คือต้องลบไปเลยเนาะ ก็คือมันจะมีข้อมูลเก่าค้างไว้ใน อ่า developer mode เนาะเราไม่สามารถใช้งานตัวนี้ได้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการเดียวก็คือการลบทิ้งเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยหาวิธีการลบให้เหมือนเดิมครับกดแช่เข้าไป แล้วก็กดไปที่ปุ่มปุ่มจุดสามจุดแล้วก็เลือกไปที่ delete หรือลบออกไปเลยบ๊ายบายเพื่อน แล้วก็ทำการสร้างตัว demo ใช้ตัว demo ที่เพิ่งสร้างเมื่อกี้เนาะเออตัวล่าสุด แล้วก็ทำการเชื่อมต่อมันก็จะสามารถกลับไปใช้ได้ปกติแล้วนั่นเองนะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้แหละอืม อันนี้ของ อ่าของ อี เอส พี แปดสองหก จะแก้ได้สองวิธีนะครับวิธีการแรกใช้ได้ง่ายๆเลยก็คือการจัมป์นะเออผมขอหาสายก่อน โอเคครับเมื่อกี้วุ่นวายนิดนึง <laughs> อ่า ให้ คุณผู้ชมนะทำการจัมป์นะฮะใช้ อ่านี่ผมใช้เป็นบอร์ดเปลือยเนาะถ้าผมใช้เป็นบอร์ดเปลือยก็จะใช้สายเมียเมีย ถ้าคุณผู้ชมมีบอร์ดขยายก็ใช้เป็นบอร์ดขาผู้ผู้นะครับอ่าให้คุณผู้ชมนะทำการจัมป์นะฮะขา จี เอ็น ดี นะครับขา ground นะครับจัมป์เข้าไป ปึ๊บอ่าจัมป์ขา ground ไปที่ขา ดี สาม นะครับ ดี สาม ศูนย์ ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม อ่ะจัมป์เข้าไปในขา ดี สาม แบบนี้ อ่าจะเป็นประมาณนี้นะฮะให้จัมป์ทิ้งเอาไว้ประมาณสิบวินาทีแล้วค่อยดึงสายออกนะครับก็สามารถ เชื่อมต่อได้ตามปกติเลยอันนี้ครบสิบวิยังเนาะ อีกสักห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคถือว่าครบสิบวิแล้วดึงออก จากนั้น <coughs> ลองใหม่ เรียบร้อยครับสามารถเชื่อมต่อได้แล้ว โอเคสำหรับตัว Blynk IoT ถามตอบก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ ส่งข้อความมาถามทางเพจได้ถ้าเกิดอยากได้แบบเออถามตอบเป็นการส่วนตัวหรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเงี้ยผมแนะนำว่า ส่งมาทางเพจจะได้ข้อมูลที่เยอะกว่าเพราะผมสามารถส่งโค้ดส่งไฟล์ส่งรูปภาพอะไรให้ได้เนาะถ้าเกิดว่า ถามที่ใต้ช่องคอมเมนต์ YouTube ถามว่า มันมีประโยชน์ไหมมันก็มีประโยชน์สำหรับ คุณผู้ชมคนอื่นที่เขาแบบ เอออยากเข้ามาดูอะไรเฉยๆเงี้ยเนาะ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกนะฮะ <laughs> ตอนนี้เสียงผมจะเป็นเพลียๆหน่อยเหนื่อยช่วงนี้ ไม่รู้เป็นอะไรนั่งเฉยๆก็เหนื่อยเออ โอเคก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจผมด้วยนะ ให้ผมมันแบบมีแรงสู้ต่อไปหน่อยมัน <laughs> อาการหมดไฟมันเป็นมันหมดไฟจริงๆเลยคุณผู้ชมเออ ไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ยังให้การสนับสนุนกันอยู่แล้วกันนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ผม Go Black Shooter ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย